สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมดูว่าด้านในมีอะไรบ้าง
ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายได้ค่ะ
บริเวณด้านในนะครับ เขาจะแสดงพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ ผู้ใหญ่ 30 เด็ก 10 บาทนะครับ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าฟรี ภายในจะมี บ่อปลาขนาดใหญ่นะครับ อุโมงค์ปลานะครับ ปลาสลิดทะเลจุดแดง ห้องนี้จะเป็นห้องที่ รวบรวม เครื่องมือประมง เป็นลอบหมึก ลอบหอยหวาน ลอบลูกปลาเก๋า ลอบปลา
เอาไม่เดินอันนี้หน่อยเหรอถ่ายรูป
ไซ ขวบ ลอบกุ้ง มันก็จะเป็น แบบจำลองเรือต่างๆที่ใช้ในการทำประมงเนาะ ที่นี่ก็ถือเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ พาเด็กมาเที่ยวได้นะครับสนนราคาไม่แพงผู้ใหญ่เนี่ย30 บาทเท่านั้น แล้วก็ ผู้สูงอายุฟรีนะครับ